คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee นะคะ วันนี้ มาอ่านชีวิตผ่านไพ่ของคนที่เกิดในแต่ละวันกันนะคะวันนี้คิวของคนที่เกิดวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 นะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดวันที่ 8 ในปี 2565 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันที่ 8 จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นจากพลังงานภาพรวมก่อนนะคะ คนที่เกิดวันที่ 8 นะคะ Nine of Swords นะคะ จะบอกว่าเหมือนกับว่านะ คนที่เกิดวันที่ 8 เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย เหมือนคุณกำลังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ คิดเยอะ คิดหนัก คิดมากนะ หรือบางคนอาจจะกังวลกับสิ่ง รอบตัวหรืออะไรบางอย่าง คือเหมือนกับว่าคุณพยายามจะทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด มันก็เลยทำให้คุณแบบมีความ เหมือนกังวล บางคนนอนไม่หลับ เนาะ นอนหลับก็หลับไม่สนิท คือมันเหมือน หลับไม่เต็มตื่นอะ หลับไม่เต็มที่นะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดเรื่องแบบเรื่องต่างๆ เรื่องงาน เรื่องอะไรอยู่ตลอดเวลา คือไม่ได้แบบ พักให้เต็มที่อ่ะ คือหัวมันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนาะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นกับคุณนะจุดณปัจจุบันนี้นะคะ King of Wands นะคะ จะบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถนะ มีศักยภาพมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร คือคุณทำได้อะ คุณทำได้หลายอย่าง ศักยภาพคุณสูงมาก ด้วย ความสามารถของคุณนะคือคุณสามารถแบบจัดการสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นได้เลยนะ แล้วก็สามารถแบบว่า วางแผน คือเป็นได้ถึงในระดับหัวหน้าเลย ต้องบอกอย่างนี้ วางแผน คิดแผน คิด วางแนวทาง แนวคิดอะไรต่างๆคุณมีถึงจุดนั้นนะ คือเป็นคนเก่ง มีความสามารถวางแผน วาง แนวทาง วางโครงการจัดการอะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะ The Sun นะคะโอ้ ขอปิ๊งหน่อย สิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต้องบอกเป็นความสดใสสวยงามของชีวิตคุณนะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ดูปังดูแบบสดใส เป็นช่วงที่ชีวิตมันแบบดีมากๆนะ ในอนาคตก็คือในปี 2565 ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะปังมากๆเลยนะคะKnight of Cups นะคะ จะบอกว่า คือชีวิตของคุณอ่ะ คุณทำสิ่งต่างๆ คุณเก็บเกี่ยว คุณลงมือทำนู่นนี่นั่นมาเป็นระยะเวลา สักพักหนึ่งแล้ว คือคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณทำต่อเนื่อง คุณมีความสม่ำเสมอ คุณทำแบบ คุณอาจจะไม่ได้แบบ ทำเยอะทำแย่อะไรมากมาย แต่คุณทำอย่างสม่ำเสมอ คุณทำต่อเนื่องและแน่นอนว่าผลจากการกระทำของคุณมันจะส่งผลให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มันเข้าใกล้เป้าหมายมากไปทุกทีทุกทีแล้วนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ Page of Swords นะคะ จะบอกว่า ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะต้องเจอกับความท้าทายใดๆ คุณก็ลุย คุณสู้ไม่ถอย คุณแบบ สู้ตายอะสู้ตายกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณเป็นนักสู้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ด้วย เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง และแน่นอนว่า เมื่อคุณมั่นใจแล้วคุณแบบไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร คุณก็จะจัดการมันได้นะ เนี่ยคุณคือเหมือนคุณผ่านชีวิตผ่านนู่นผ่านนี่มาเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วก็เป็นคนทำงานดีด้วย แล้วความสำเร็จมันก็เลยจะรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ Hang Teddy นะคะ ก็ Hangman นั่นแหละนะ The Hangman จะบอกว่าในอนาคตเป็นไปได้ว่ามันจะ อาจจะมีการ ตกผลึกอะไรบางอย่างในความคิดของคุณเนาะ ตกผลึก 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 แห่ ตกผลึก แห่ ตกผลึก แห่ ถูกแล้ว <laughs> อาจจะมีการคิดอะไรบางอย่างแล้วก็ตกผลึก จนแบบคุณ รู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องเดินเส้นทางชีวิตไปทางไหน คุณต้องจัดการอะไรอย่างไรนะ จะบอกว่ามันมีจุดนั้น แล้วก็มันจะนำพาชีวิตคุณไปสู่จุดที่สดใสขึ้น ดีขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ สดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่ะ ต่อมาค่ะ Five of Cups นะคะ จะบอกว่า ในการใช้ชีวิตของคุณเนาะ บางครั้งบางทีเนี่ย บางทีที่คุณคิดมาก เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสอะไรที่มันแบบ มันแบบเหมือนแก้วที่มันหกไปแล้วอะแก้วที่มันหกออกมาไม่เห็นเนาะ เนี่ย แก้วน้ำที่มันหกไปแล้วอะคุณมัวแต่ไปโฟกัสแก้วที่มันหกไอ้แก้วที่มันยังตั้งอยู่เนี่ยที่มันยังแบบน้ำมันยังไม่หกอะ มีอีกตั้งหลายใบคุณก็ไปมองไอ้แก้วที่มันหกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะแนะนำไพ่อยากจะแนะนำคุณก็คือว่าในการใช้ชีวิตของคุณขอให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณมีโฟกัสที่สิ่งที่มีอยู่อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มันแบบ หกไปแล้วหรืออะไรที่มันไม่โอเคไปแล้วที่มันผ่านไปแล้วปล่อยให้มันผ่านไป หรืออะไรที่เราไม่มีก็ไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นโฟกัสในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราได้นะคะชีวิตคุณก็จะมีความสุขง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องนอนไม่หลับแบบนี้นะคะ อ่ะต่อมาค่ะSeven of Pentacles นะคะจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมหรือมิตรสหายของคุณเนี่ยก็คือดีนะคอยแบบว่า มีการ support อะไรบางอย่างเนาะ คือเหมือนกับว่าอย่างที่บอกไปอะคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วคุณก็ลงมือทำอย่างเต็มที่มาอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ และแน่นอนว่าสิ่งที่คุณลงมือกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนอาจจะมีโอกาสในการหยิบเงินเก็บเงิน ที่คุณสร้างมาเนี่ยมาใช้สอยได้ด้วยนะคือ ทุกอย่างที่คุณทำมันไม่สูญเปล่ามันออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวให้คุณได้ใช้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะต่อมาค่ะ Death นะคะจะบอกว่าความคิดลึกๆของคนที่เกิดในวันที่8ในปี65เนี่ยคุณกำลังจะต้องการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะแบบ คือมันอาจจะจบสิ้นและความเครียดความกังวลอะไรที่คุณเคยแบบ ผ่านมามันจะจบสิ้นแล้วก็เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ แล้วก็ความคิดลึกๆของคุณนะคุณค่อนข้างเป็นคนเด็ดขาดนะเป็นคนเด็ดขาดทีเดียวแหละถ้าคุณคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรมันเด็ดขาดมากๆเลยนะคะ อ่ะสุดท้ายค่ะ The Chariot นะคะจะบอกว่า เหมือนที่บอกไปเลยคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในปี 2565 นะคะคุณจะมีพลังกายพลังใจในการขับเคลื่อนทิศทางชีวิตของตัวเองให้มันไปสู่ความสำเร็จและแน่นอนว่ามันจะสำเร็จแน่ๆนะคะในเรื่องของชีวิตของคุณที่คุณต้องการนะคะอ่ะสรุปภาพรวมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่8ในปี 2565 นะคะมันจะ มีการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ นั่นหมายความว่าอะไรที่มันไม่โอเคที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะจบสิ้นแล้ว แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่มันจะเกิดการตกผลึกความคิดของตัวคุณนะนำไปสู่การตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะอะไรที่เคยนอนไม่หลับอะไรที่เคยคิดมากกังวลเครียดเนี่ย มันจะดับสิ้นสูญไปแล้วมันจะจบจากสิ่งเก่ามันจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ไม่ว่าคุณจะฝ่า มีอะไรมาท้าทายคุณจะผ่านไปได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยขอให้คุณโฟกัสในสิ่งที่มีสิ่งที่คุณมีคุณค่าของคุณศักยภาพของคุณสิ่งที่คุณมีตัวตนของคุณ ความสามารถของคุณโฟกัสในสิ่งนี้ให้มากๆนะคะแล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างแน่นอนถ้าคุณรีบคุณอยากให้มันถึงเร็วคุณแค่ลงมือให้มันเร็วขึ้นคุณแค่เดินให้มันไวขึ้นคุณแค่ทำให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะคะแต่ตอนนี้คุณค่อยๆเดินไปอยู่แล้วนะแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณมีศักยภาพมากพอไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีการวางแผนที่ดีเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำคุณจะได้ เขาเรียกอะไรได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณกระทำอย่างแน่นอนแล้วทุกอย่างมันแบบสดใสสวยงามมันมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆรอคุณอยู่มีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนจากการลงมือทำของคุณจากความมุ่งมั่นตั้งใจความเป็นนักสู้ของคุณความไม่ย่อท้อความเป็นนักรบของคุณที่พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสำเร็จนะไม่ว่าจะรบกี่ครั้งคุณชนะอย่างแน่นอนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและการมีกลยุทธ์ที่ดีการมีวางแผนที่ดี การแบบว่า มีการวางยุทธศาสตร์กลยุทธ์กลวิธีอะไรต่างๆคุณที่ดีและความสามารถศักยภาพของคุณที่มันมีมากมายเหลือเกินมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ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 และสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะกิ้ง อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกันนะคะเริ่มต้นจากในเรื่องของงานหลักงานประจำก่อนนะคะงานหลักหรืองานประจำของคนที่เกิดในวันที่8ปี 2565 เป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเลยงานหลักงานประจำของคนที่เกิดวันที่8ปี 2565 เป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่8 Queen of Swords นะคะNine of Wands นะคะแล้วก็ Page of Pentacles นะคะจะบอกว่าในเรื่องของ งานหลักงานประจำของคนที่เกิดวันที่8ปี 2565 นะคะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีอะไรให้ต้องฝ่าฟันหน่อยแต่คุณจะลุยจะฝ่าฟันจะผ่านมันไปได้นั่นแหละนะแล้วก็อาจจะมีบางจุดบางครั้งบางความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าอยากจะออกไปจากตรงนี้ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ก็อึดอัดมีความแบบ อยากออกไปแต่ก็ออกไม่ได้อะไรทำนองเนี้ยบางอย่างนะที่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจแต่ขอให้คุณอดทนอีกสักนิดอีกสักหน่อยนะ แล้วก็ตั้งสติดีๆนะทุกอย่างมันมีทางออกทางแก้บางครั้งบางทีมันก็อาจจะต้องอาศัยเวลาบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะต้อง อาศัยจุดที่มันแบบ จุดที่เป็นเวลาที่ใช่ในการที่จะ เปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขอะไรบางอย่างนะแล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของ การงานเนี่ยนะมันก็เป็นการงานที่ทำให้คุณมีเงินนี่แหละมีเงินมีทองมีโอกาสทางเงินทางทองที่ สามารถ หาเลี้ยงชีพได้อยู่ได้นะและจะบอกว่าบางคนบางครั้งบางทีอาจจะเจอหัวหน้านะที่เป็นผู้หญิงนะที่ค่อนข้างที่จะ มีความแบบว่าดุดันหน่อยนะ คุณก็เข้าหาเขาด้วยแบบว่า คือเข้าหาเขาด้วยท่าทีที่ละมุนละม่อมแล้วก็เชื่อฟังนั่นแหละมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือบางครั้งบางทีเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอหัวหน้าที่แบบว่าอาจจะแบบ ต้องได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คุณอึดอัดใจอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะเขาอาจจะสั่งงานอะไรที่คุณแบบไม่ได้อยากทำ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากทำอ่ะแต่เขา ถ้าสั่งมาก็คือต้องได้อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เป็นไปได้ว่าคุณก็เลยรู้สึกอึดอัดใจอะไรต่างๆนะแต่คุณจะทำมันได้มันจะ ทำให้มันสำเร็จนั่นแหละนะคะแล้วก็ จะบอกว่ามันก็จะสร้างโอกาสดีๆสิ่งดีๆมาให้คุณนั่นแหละแค่คุณอดทนอีกนิดนึงอีกสักนิดสักหน่อยนะแล้วก็จะบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นคือคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วมันถึงจุดที่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นโอกาสทางการเงินที่ดีนะคะคือแบบ มันก็ทำให้คุณอยู่ดีมีสุขได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อาชีพรองหรืออาชีพเสริมนะหรือรายได้เสริมของคนที่เกิดวันที่8ปี65เป็นอย่างไร King of Swords นะคะ The Hermit นะคะแล้วก็ Polarisa นะคะ ชอบสำเนียงตัวเอง <laughs> จะบอกว่าในเรื่องของอาชีพเสริมงานเสริมงานรองของคุณนะคะ เป็นไปได้ว่างานนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มันอาจจะมีอะไรท้าทายเยอะแหละมันอาจจะต้องแบบ บุกบ่าฝ่าฟันหน่อยมันต้องลุยหน่อยมันต้องลงมือลงแรงเต็มที่หน่อยนะซึ่งคุณจะทำมันได้แหละคุณจะทำมันสำเร็จด้วยนะหรือบางคนบางครั้งบางทีอาจจะ งานรองหรืองานเสริมคุณอาจจะมีนายหรือว่ามีคนที่มาร่วมกับคุณเนี่ยที่เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นเหมือนกันคนนี้อาจจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณก็เป็นไปได้นะ ซึ่งมันอาจจะบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า ต้องแบบมาแบบ เขาเรียกอะไรนะ อยู่กับตัวเองเหมือนกันเพื่อที่จะแบบทำความเข้าใจผู้อื่นหรือแบบทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่า มันกำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ แล้วก็จะบอกว่ามันมี ผู้หญิงนะที่จะเป็นมีดวงนารีอุปถัมภ์ที่คอย support คุณในเรื่องของอาชีพเสริมรายได้ งานเสริมของคุณที่จะผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะมีผู้หญิงนะมีดวงนารีอุปถัมภ์นี่แหละที่จะคอยผลักดันช่วยเหลือให้คุณไปสู่จุดสำเร็จหรือจุดที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะในเรื่องของอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมในปี 2565 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 8 มีโอกาสที่จะสำเร็จนะแต่ว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะก็ขอให้คุณเนี่ย ประคับประคองนะแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ทำแบบมีความสุขอะแล้วคุณก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วกันนะคะว่าคุณทำมันได้นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพเสริมหรืออาชีพรองด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเงินการเงินเป็นอย่างไรในปี 2565 คนที่เกิดวันที่ 8 การเงินเป็นอย่างไร Knight of Pentacles นะคะTen of Cups นะคะแล้วก็ Six of Cups นะคะกิ้งกิ้ง ในเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกว่า ดีมากเลยนะอาจจะมีคนเก่านะใครเก่าๆคนเก่าๆใครคนเก่านะต่างวัยที่จะมา support มาช่วยเหลือมาให้กำลังใจหรือว่ามาแบบ support ในเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างกับคุณและจะทำให้ครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะมี ความอยู่ดีมีสุขนะอยู่ดีมีสุข มีกินมีใช้นะแล้วก็จะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณหาเงินเก่ง จะหยิบจะจับจะทำอะไรคือคุณไม่ได้มามือเปล่าอ่ะคุณมี คือคุณสร้างมาระยะหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่คือคุณสามารถหามันได้นะแล้วก็ลุยทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขได้แล้วก็มีคนคอย support คุณด้วยคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วด้วยนะคะก็เลยในเรื่องของการเงินไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ นะคะต่อมาค่ะเรื่องของการเรียนบางคนเรียนอยู่คนที่เกิดวันที่8ปี2565เป็นอย่างไรการเรียน Ten of Swords นะคะ Five of Wands นะคะและEight of Swords นะคะจะบอกว่าในเรื่องของการเรียนนะคะเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบว่าปิดหูปิดตามากเลยอาจจะมีความกังวลมากๆทีเดียวนะอาจจะแบบว่า สเปะสปะมากทีเดียวอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่ามันแบบยังไม่ได้เปิดเทอมหรือบางคนเรียนออนไลน์บางครั้งบางทีมันยังไม่เข้าใจเนื้อหาหรือบางทีเรียนออนไลน์มากๆมันอึนมันแบบสมองมันไม่รับมันก็เลยแบบยังไม่เข้าใจมันก็เลยทำให้คุณมีความกังวลมากๆเลยนะกังวลว่าจะทำยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะจะบอกว่า เดี๋ยวมันจะจบสิ้นแล้วขอให้คุณใจร่มๆนิดนึงและทำใจให้สบายเดี๋ยวไอ้ อุปสรรคที่คุณคิดว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของคุณเนี่ยมันจะจบสิ้นแล้วมันจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆชีวิตคุณมันแบบเหมือนสุดแล้วมันจบแล้วมันจะเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นจุดที่ดีกว่าและจะทำให้คุณน่ะ เห็นทางออกหาทางออกได้ขอให้คุณมีสติทำใจให้ร่มๆแล้วคุณจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้น่ากลัวแล้วคุณน่ะ เก่งกว่าที่คุณคิดคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณรู้ตัวเองอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้ขอแค่คุณมีสติมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทบทวนบทเรียน ศึกษาบทเรียนอะไรไม่เข้าใจถามครูถามอาจารย์นะ แล้วก็ลองฟังคนอื่น ในแนวคิดถ้าเกิดตรงไหนมันยังสงสัยนู่นนี่นั่นถามผู้รู้เลยถามอาจารย์นะคะดีที่สุดและแน่นอนว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นในตัวเองทำใจให้สบายอย่าเครียดจนเกินไปนะคะแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้นะคะเมื่อเราเชื่อมั่นแล้วเราก็ปล่อยวางแบบไม่กังวลจนมากเกินไปเราจะเห็นทางออกเห็นทางแก้ แล้วก็เดินทางพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของคนที่เกิดวันที่8ปี2565เป็นอย่างไรสุขภาพ Seven of Cups นะคะ Six of Pentacles นะคะและ The Emperor นะคะในเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าอาจจะมีปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะอาจจะนั่งนานทำอะไรนานๆนะหรือว่าอยู่ท่าเดิมนานๆนะปวดหัวปวดศีรษะอาจจะเป็นไปได้บางครั้งบางทีอาจจะนั่งแบบหน้าคอมแงนมองคอมนานๆหลังปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะหรือว่าบางครั้งบางคนก็อาจจะต้องแบบว่า ถือสิ่งของหรือว่า ยืนท่าเดินนานๆหรือว่าทำอะไรท่าเดินนานนะมันจะทำให้ปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังปวดบ่านะแล้วก็ระวังในเรื่องของ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีไปอยู่ในที่รกร้างก็ระวังสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรต่างๆด้วยนะระวังในเรื่องของการแบบว่าสัมผัสใกล้ชิดผู้อื่นบางทีอาจจะนำ เชื้อโรคอะไรต่างๆมาให้เพราะฉะนั้นล้างมือบ่อยๆอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ save ตัวเองดีที่สุดอยู่ห่างๆยัง คงต้อง social distancing อยู่ดีนะคะในช่วงเวลานี้ นะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของความรักเริ่มต้นจากคนโสดคนที่เกิดวันที่8ปี2565เป็นอย่างไรคนโสด Pentacles Three of Pentacles นะคะ The Moon แล้วก็ Queen of Cups นะคะสำหรับคนโสดต้องบอกว่า ต้องบอกว่าคนโสดนะมีความกังวลอะไรบางอย่าง กังวลจิตใจหรือความคิดมากคิดเยอะอาจจะมีคนพูดอะไรหรือว่ามีคนนินทาอะไรคุณทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจขอให้คุณโฟกัสที่ตัวเองนะอย่าไปสนใจเลยชีวิตเราก็คือของเรานะโฟกัสไปที่เป้าหมายคุณมีดีคุณโดดเด่นคนก็เลยพูดถึงคนถ้าคุณถูกพูดถึงแสดงว่าคุณกำลังนำหน้าคนเหล่านั้นอยู่นะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็จะบอกว่า จะมีคน เป็นไปได้ว่าคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนมาแบบเป็นแม่สื่อแม่ชักมาติดต่อเจรจาอะไรทำความรู้จักหรือบางคนบางครั้งบางทีอาจจะมีคนที่แบบว่า เหมือนเป็นบางคนนะอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นแม่ไม้พ่อไม้อะไรมาคุยมาเจรจามาแบบเข้าหาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้คุณจะมีเสน่ห์นะเพราะความอ่อนโยนของคุณความเป็น คือคนเป็นคนใจดีอ่อนโยนอ่ะก็จะมีคนมาให้ความสนใจคุณนั่นเองนะแล้วก็มีแม่สื่อแม่ชักอะไรเข้ามาอะไรต่างๆอย่างนี้นะแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองไว้เห็นคุณค่าในตัวเองเข้าไว้คุณเป็นคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะคะ ต่อมาค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนคนที่เกิดวันที่8ปี2565เป็นอย่างไร Three of Cups นะคะ Ten of Pentacles นะคะแล้วก็ Strength นะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะจะบอกว่า คนที่สถานะไม่ชัดเจนนั้นนะคะ ขอให้คุณใช้ความละมุนละม่อมในการคุยกันในการสื่อสารเจรจานะแล้วก็ดูให้ดีว่าเอ๊ะ เราจะไปทางไหนดีนะหรือบางคน อาจจะต้องแบบคุยกันด้วยความชัดเจนว่าเราจะไปอย่างไรกับความสัมพันธ์ของเราดีนะคะซึ่งการเจรจาที่ดีด้วยใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะนำพาไปสู่จุดที่ชัดเจนขึ้นมันอาจจะมีโอกาสในการขยับขยายเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและอาจจะนำไปสู่การที่ มีโอกาสที่จะ ขยับขยายความสัมพันธ์หรือไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไปถึงขั้นแบบว่ามีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีขึ้นดีขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองนะคะต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนที่เกิดวันที่8ปี65เป็นอย่างไร King of Cups นะคะ The Fool นะคะแล้วก็ Justice นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะของคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะในปี2565นะคะ ต้องบอกว่า เหมือนช่วงเวลานี้คุณจะอาจจะกำลังรักในเรื่องของความเป็นอิสระนะหรือว่าแบบกำลังแบบ มี มีอะไรที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบ ประคับประคองตัวเองเนาะประคับประคองตัวเองในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางครั้งบางคนอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจขี้งอนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะบางคนอาจจะแฟนอาจจะเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจนะขี้งอนขี้น้อยใจก็ต้องเอาอกเอาใจหน่อยนะแล้วก็ให้เวลาในการไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันหน่อยอะไรต่างๆนะแล้วก็ balance สมดุลชีวิตให้ดีตัดสินใจให้ดีนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือบางคนที่เป็นผู้ชายก็เป็นไปได้ว่าคนอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจอะไรต่างๆก็มองในมุมดีๆนะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะว่า น้อยใจอะไรอยากให้เขาทำอะไรก็บอกเขาไปแค่นั้นเองนะคะแฟนคุณก็พร้อมที่จะทำให้คุณอยู่แล้วนะพร้อมที่จะแบบ support ดูแลคุณเติมความหวานให้กับคุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตบางครั้งบางทีเราแบบอิสระเกินไป ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีแบบ ปล่อยตัวทำตามสบายเกินไปมันก็อาจจะแบบ หกล้มหกลุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ ใส่ใจดูแลกันนะใส่ใจดูแลกันให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ หรือบางคนบางครั้งบางทีแบบยังแบบ มีความแบบรักอิสระหรืออะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็คิดตัดสินใจอะไรให้ดีๆแล้วกันนะก่อนที่จะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะความสัมพันธ์ของคุณมัน ถ้าคุณอยากให้คู่ของคุณทำแบบไหนก็บอกเขาแค่นั้นแหละเขาพร้อมจะทำให้คุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ มันมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอาจจะเป็นการขยับความสัมพันธ์หรือการทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอย่างไรอะไรทำนองนี้นะคะ ดูแล้วพลังงานรวมๆก็คืออาจจะเพราะว่า เหมือนเป็นคนที่ดูแลผู้อื่นอ่ะมีความอ่อนโยนให้ความอ่อนโยนให้ความแบบดูแลผู้อื่นเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากหาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนด้วยอยากจะแบบมีเวลาส่วนตัวมีเวลาสวีทมีเวลา เป็นอิสระของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คุยกับคู่คุณแค่นั้นเองนะเหมือนช่วงเวลานี้เหมือนคุณค่อนข้างที่จะอยู่กับคนตัวเองอะเยอะทีเดียวนะคะอ่ะ ถ้าอยากจะเติมความหวานให้กับกันก็เติมความหวานกันได้เลยแล้วก็เริ่มต้นที่ตัวเราดีที่สุดนะคะอ่ะและไพ่สุดท้ายที่คุณได้นั่นก็คือ Page of Cups นะคะจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มี ความสามารถมากๆนะคะคนที่เกิดวันที่8ปี2565คุณมีความสามารถมากๆคุณเป็นคนมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความแบบ มุมานะไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่จะสำเร็จและสำเร็จแน่ๆด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจความไม่ย่อท้อความแบบไม่ยอมแพ้ของคุณแล้วก็ความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโชคดี โชคดีด้วยนะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบโชคดีมีความโชคดีในตัวไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุยไปข้างหน้าให้เต็มที่นะคะคุณมีความโชคดีแล้วก็มี พลังงานดีๆอยู่ในตัว มีความสามารถ มีศักยภาพที่สูงส่งอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไร มีโอกาสจะสำเร็จ มีโอกาสที่จะปัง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 ปุริเยวาตานาเบะไอโกะนะคะอ่ะ และตามธรรมเนียมนะคะ เราจะหยิบไพ่พิเศษให้กับคนที่เกิดในวันที่ 8 นะคะ ในปี 2565 เป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้คนที่เกิดวันที่ 8 ได้มี guideline หรือมีแนวทางในการใช้ชีวิตให้ใช้ชีวิตอย่างเบิกบานและตื่นรู้มีความสุขนะคะ สิ่งที่คุณได้ก็คือลงองค์ค่ะ เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จะไปต่อยังไง ลองนึกถึงคนที่เราชื่นชม วิธีคิดและการตัดสินใจ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ ให้นึกดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนนั้นน่ะอยู่กับเราในตอนนี้ เจอสถานการณ์เดียวกับเราในตอนนี้ เขาจะคิดยังไง เขาจะตัดสินใจยังไง แล้วเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ นี่คือลงองค์ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับความท้าทายใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ เมื่อคุณอยากจะรู้ว่าจุดนั้นคุณจะไปยังไงต่อ คุณจะทำยังไงต่อ คุณลองจินตนาการ ลองนึกถึงคนที่คุณชื่นชมดู ถ้าเป็นเขา เขาจะทำอย่างไร ถ้าเป็นเขา เขาจะคิดอย่างไร ถ้าเป็นเขา เขาจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะแล้วคุณก็จงใช้ชีวิตแบบนั้นนะ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้และมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน ในวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันที่ 8 นะคะ เป็นภาพรวมของปี 2565 นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆ ให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งๆ กด see first ให้กับทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นค่าครูเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครูอ้ำในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย